เอาละผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดู แมคโครคันเล็กนะครับ จะเดินไปทำงานนะครับ โอ้ Hitachi ครับ Hitachi Hitachi คันเล็กนะครับ อันนี้ อันนี้ป้องกันไม่ให้เอ่อพื้นเป็นรอยนะครับ นี่นี่นี่ ต้องทำแบบนี้ครับ ต้องทำแบบนี้ โอ้โหแล้ว แล้วก็ต้องรอนะครับ เราก็ต้องรอนะครับ <laughs> ป้องกันนะป้องกัน ครับไปแล้วครับ ไปได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ป้องกันไม่ให้ถนนเป็นรอยนะครับ ไม่ให้มันพังนะครับ นี่ต้องทำแบบนี้นะทุกคนนะ Hitachi ครับ Hitachi เท่าไหร่วะ โอ้นี่คนเก็บ เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้รถยนต์ก็จะมานะ เป็นงานขุด ร่อง ระบายน้ำครับ อันนี้เขาจะเดินไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปแล้ว ให้รถเขาข้ามไปนะครับ ว้าบ อีเอ่อ Hitachi ห้าห้ายู อ๋อห้าตันเหรอเออรุ่นนี้ห้าตันนะครับห้าตัน มีใบมีดด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว นู่นครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันดีกว่าครับทุกคนครับ อย่าบอกนะว่าจะขึ้นรถ เออขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> เอ้ยขึ้นรถครับขึ้นรถ เอา กระตุกแล้วรถไม่ติดแล้ว อ๋อก็ต้องกระตุก <laughs> อย่าบอกนะว่าเดินมาสตาร์ทรถแค่นี้นะครับ โอ้โหแล้วก็ต้องรออีกนะครับ เอาละครับเดินไปต่อนะครับเดินไปต่อ ตาม ขี่รถมา เออ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ